สวัสดีครับอยู่กับซอบิวตี้ดินซิ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็มาเฮ็ดงานนะครับมาเรียนดินให้เพื่อนนะครับเนาะกับพักเที่ยงครับ
เขาออก
มี นี่ครับซอออกมาตึกแหครับผม
สุดยอดครับ
นะครับเบื้องป่าสังเกตว่าครับเห็นป่าบ่ครับอยู่ในแหครับ ปลดพระท่านเบิดกะวานต่อนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวที่ว่าพอได้ <laughs> คือบ่ลากเอารถอ้อยน้ำตื้นๆหนึ่ง
แหน้อย
แกส่งกับยิง
เอาครับเอาครับห่างแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ พร้อมบ้านแล้วครับ
แต่ถ้าว่ามีป่าบ่อน
ยกโปดูยกโปดู เออนั่นครับยังบอกหลายตัวเลยครับ <laughs> นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าไม่กันหมาครับผม <laughs> บดว่าเวิร์ดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิบ้าบ้านบ่ได้
คนคนคนไว้ไว้เห็นบ่น่ะ
โอ้ยคุณเลย
เออเอ้ยดึกไก่แล้ววะไปสุดยอดเลย
ยอดครับสุดยอด
เนี่ยกวนหวิง
อืม
เบิ้งการจับปลาครับการจับปลาดิ
ให้แล้วให้แล้วน่ะเออเห็นว่า
ไปทำไมอันไฟนี่ก็ได้ไปลงไป
ลงไปมัน
ไปลงไปโป
อาบน้ำเลย
ปลากระโปไปไม่ไปดูดปลากระเทยเด้อเนอะ เปี้ยหมดแล้วปากเอ้ย เลียดากบัว
เอากีฬา
<laughs>
เรียดาใช่วันนี้
เอาจักแล้วเนาะ แต่เขายังเลียหีเลยเนาะมึงก็ได้
วันยังซับกระดงติโอ้ยเด็กลงไปว่าหั่นนี่
เบิ้งปลาครับเบิ้งปลาครับบัดนี้ จับปลาได้เลยครับบัด
ภาษาพระราชวังเงนะมา
ไม่รักดีมัน
เป็นไงล่ะ ได้โอ้ย
ไปไหมมัด ลงไหม งุ้มซอยกันตัวไป
ได้ปลาดุกหลายอยู่ดิ เชฟอ่อย เจ้าของบ้านเลย
เชฟออย
เบิ้งตัวปลาแล้วครับบัดนี้เด้อ
ที่ตัวน้อยคือตัวใหญ่ว่ามันตัวซุ่มมันอยู่ในแฮนติ <laughs>
ว่ามึงมาลากไวขึ้นแม่จับปลาขึ้นมาได้เด้อ โจกเลย
บ่มันไพ่ตัวอยู่อันแหงปลดบ่เบิดติอ้อย
โอ้ยโอ้ย
เจ้าเดินที่ไพ่
<laughs> เออ
มาตึกแหยากนี่กวนแหเกินบางไงเนาะ เพื่อนซ้ำวิ่งอยู่เนาะ
ความก็ได้ของมันอยู่เด้อล่ะไปเบิ่งแหน่เป็นหยังในคู่ ตัวซ้ำแข้งหมดตัว
ต้มนี่แล้วกินกัน
อืม
มึงมาลงแล้วบอดที่เดียวปลา
ปลาไปแซ่บปลา
โชว์ดูจับจับขึ้นมาดูนั่นได้เห็น
ไล่ล่าครับ
แกถึงมือสวัสดิ์
อย่าให้บักปูเลยลงเด้อ
เบิดปลา
เบิดสาเลยบักปูเลยลง นี่เดี๋ยวว่าทุ่มหนึ่งดินเจ้านาวอยู่นี่ นี่เดี๋ยว ไปลงไปวัดไปไป
พอดอกจิกแกมัน
งมซอยกัน
หมดแล้ว
เฮ้ยปลาตัวคือไพ่ใหญ่แท้บุญน่ะ มันยังว่ามันไปดึงขาขึ้นแมวหัวข้าตมเนี่ย <laughs> วันหัวข้าตมไหม <laughs> ดินกักแต่
หาปลาหาปลา โอ้ว่าหันรุ่นนี่
นี่เนาะครับเนาะโอ้ยผู้ใดได้เป็นลูกเป็นผัวนี่คือดีครับนี่หากินกับมันเฮ็ดเวียกกะเก่ง
สดครับสดสด
โสดว่าท่าน
ได้เป็นผัวว่ายากครับเดี๋ยวว่ากินเขาห้อยเกียร์
บ่ มีบ่อย
บ่มีครับบ่มี ไปทางไหนเดี๋ยวบน ออกเงี้ยหรอ
กูว่ามันซุ่มติดอยู่ด่างอะละมันไพ่เดี๋ยวนี้กูว่า
เหือครับเหือเหือเหือ
อืม บอกว่าปลดออกเบิดว่ะ
รถไฟไปใช้วะพี่ ที่รถดับเขาไปกินเขาหน่อยเอามอไซค์เจ้าหน้าที่ไปถามหารถมอไซค์อีเนี่ยเนาะรถเขาไปใช้วะ โ
โอ้เตรียมเหียเลยครับเตรียมเหียเลย
เหือ เหือเต็มเหีย
ปลากระเดือ ปลากระเดือ
ไม่ได้ยักตัวครับ
โมมัน
มุดแนวกัน
เอาไหมครับเอาไหม
เดี๋ยวพ่อเบิ่งผลงานเนาะครับเนาะ ผลงานซออ พูดนะครับ ปลาคอใหญ่สองตัวเลยครับ คลิปนี้ ก็จบสำนี้นะครับคลิปหน้าพอกันไหมนะครับ